สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะ PLUS ได้ทำการส่งเทปลบคำผิดสุดแสนจะน่ารักมาให้เบสรีวิวนะคะ ก็สำหรับเทปลบคำผิด plus เนี่ยเป็นเทปลบคำผิดจากญี่ปุ่นคุณภาพดี มียอดขายอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ plus เนี่ยเป็นเจ้าแรกเลยที่ทำการผลิตเทปลบคำผิดโดยสามารถที่จะเปลี่ยน refill ไส้ใส่ได้เพื่อเป็นการประหยัดต่อผู้บริโภคด้วยนะคะ ดีมากๆเลยเพราะปกติแล้วเนี่ยเราใช้ liquid tape เนี่ยบางทีแป๊บเดียวหมดแล้วก็ต้องไปซื้ออันใหม่เสียตังค์ซื้อเพิ่มมากมากๆเลยนะคะ แต่อันนี้เนี่ยพอเขามี refill ขายปุ๊บเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เอ้ย มันประหยัดค่าใช้จ่ายเราไปเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่เขามีขายในไทยเนี่ยมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นรุ่น MR1 นะคะ MR1 MR1 อยู่ในมือเบสเลยนะคะ MR2 ค่ะ แล้วก็เป็นรุ่น CR นะคะ CR จะเป็นอันจิ๋วๆแบบนี้ แต่ละรุ่นเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยสำหรับรุ่นแรกนะคะ MR1 รุ่นนี้เนี่ย MR ธรรมดาเนี่ยแหละ เป็นรุ่นแรกที่เขาผลิตออกมาเลยนะคะ ก็จะมีหลายคอลเลกชันมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่อยู่ในมือเบสเนี่ยก็จะเป็นรุ่นของ Sanrio ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ คือเป็นเจ้า Hello Kitty นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาเลยนะคะ สาวก Sanrio เนี่ยจะต้องไปตามเก็บกันนะ ตัวนี้เนี่ย นอกจากรุ่น Sanrio ก็จะมีรุ่นอื่นๆด้วยนะคะ เช่น รุ่นธรรมดาค่ะ รุ่นที่เป็นของคอลเลกชันลายลิขสิทธิ์อย่างมิสุทามะค่ะ แล้วก็จะเป็นดิสนีย์ Sanrio แล้วก็จะมีเป็นรุ่นสัตว์ป่าน่ารักด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่นของมาสคอตที่เขาออกมาประจำเมืองญี่ปุ่นทั้ง7ลายเลยสวยงามมากๆเลยค่ะ ใครชอบรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถไปตามเก็บได้เลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีด้ามจับที่เป็นด้ามจับกระชับมืออยู่แล้วเบลรู้สึกว่ามันก็รูปทรงสวยงามอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไส้ที่เขาให้มาเนี่ยจะยาวทั้งหมด 6 เมตรด้วยกัน แต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยคือเขาสามารถที่จะเปลี่ยนไส้ได้นะ เปลี่ยนไส้ได้คือ เอ้ย ดีงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ส่วนรุ่นต่อไปค่ะ รุ่น MR2 รุ่นนี้เนี่ยก็เช่นเดียวกันค่ะ คือเป็น รุ่นที่สามารถที่จะเปลี่ยนไส้ได้ ความยาวเทปก็คือเป็นความยาวเทป 6 เมตรนะคะ แล้วก็ออกมาลายน่ารักมากๆเลยเพียงแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาออกมาใหม่กว่า เขาก็จะทำรูปทรงให้มันโค้งมนนะคะ ตอบรับกับ มือของเราเวลาใช้งานมากขึ้นนะ แต่สำหรับเบลเบลรู้สึกว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยดีเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็คือชอบตัว ดีไซน์เขานะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นคอลเลกชันของ Sanrio เนี่ยก็จะมี cinnamon มีกูเดทามะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนไส้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเบสก็จะมีวิธีการเปลี่ยนไส้ด้วยค่ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ตัวนี้ค่ะคือรุ่น CR รุ่น CR เนี่ยเขาจะมีข้อเสียก็คือเขาเปลี่ยนไส้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าความยาวของเทปเนี่ยจะยาวถึง 12 เมตรด้วยกันเลย โอ้โห คือใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ แต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถเปลี่ยนไส้ได้ แต่ตัวนี้เนี่ย มันมีความกระทัดรัดนะคะ เป็นอันเล็กๆแบบนี้มันทำให้เบลรู้สึกว่า เฮ้ย มันพกพาสะดวกนะคะ แล้วการใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเบสว่ามันก็เป็นเหมือนกับ liquid tape อันเล็กๆ ให้เราพกพาไปไหนนะคะ และที่สำคัญคือใช้งานได้นานมากๆเลยค่ะ Liquid Tape ของ Plus เปลี่ยนไส้ง่ายมากๆเลยค่ะ แต่การเปลี่ยนไส้เนี่ยจะต้องเลือกซื้อรุ่นที่ถูกต้องมาเปลี่ยนเท่านั้นนะ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถใส่ไปได้นะคะ แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ ถ้าหากว่าได้ดูคลิปเบสในคลิปนี้แล้วเนี่ยเลือกซื้อได้ถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ รุ่นที่สามารถเปลี่ยนไส้ได้จะมี 2 รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือรุ่น MR และ MR2 นะคะสำหรับรุ่น MR แผงไส้ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแผงเดียวแบบนี้นะคะ เป็น 2 อันใน 1 แผง ยาวชิ้นละ 6 เมตรนะคะ ก็จะมีสีเดียวคือสีใสนั่นเอง ส่วนรุ่น MR2 ค่ะ แพ็กเกจเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นแนวตั้ง แล้วก็จะมีสีให้เลือกถึง 3 สีเลยนะคะ ยาวชิ้นละ 6 เมตร 2 ชิ้นค่ะ ก็จะมีเป็นสีใส สีม่วง แล้วก็สีฟ้าค่ะ ทีนี้นะคะ เราไปดูวิธีการสาธิตการเปลี่ยนไส้จากเบส พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเบสก็จะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนไส้นะคะ เป็น refill ของเทปลบคำผิด plus ทั้ง 2 รุ่นนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นรุ่น MR1 ค่ะ ที่เป็นลาย Hello Kitty นะ แล้วก็ MR2 ค่ะ ที่เป็นลาย Cinnamon นะคะ ก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะคะ วิธีการสังเกตก็คือตัวแผงของเขาเนี่ยรุ่น MR1 เนี่ยจะไม่ได้มีบอกนะคะ ไส้ของเขาเนี่ยก็จะเป็นไส้ แนวนอนแบบนี้นะคะ มีสีเดียวคือสีใสค่ะ วิธีการเปลี่ยนไส้ของรุ่น MR1 นะคะ เพียงแค่เราเนี่ยพลิกเจ้าตัวเทปลบคำผิดออกมาในลักษณะนี้นะคะ ให้เขาคว่ำลง จากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นแถบตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะกดลงมาได้นะ ก็ให้แนะนำให้วางเรียบกับพื้นนะคะ กับโต๊ะก็ได้ แล้วก็กดเขา จากนั้นเนี่ยค่อยๆดึงเขาด้วยความเบามือนะคะ ไส้ของเขาเนี่ยก็จะเลื่อนออกมาแบบนี้เลย จากนั้นค่ะให้เราเนี่ยค่อยๆหยิบตัวไส้อันเก่าที่หมดแล้วนะคะออกมาค่ะ แล้วก็นำไส้ใหม่ที่อยู่ในแพ็กเกจนะ เอาออกมานะคะแล้วก็วางทับไปเลย วางทับไปในลักษณะแบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเนี่ยค่อยๆเลื่อนเขากลับไปนะคะ จนเกิดเสียงดังแกรก แบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเปลี่ยนไส้ใช้งานได้อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาสู่ในรุ่นของ MR2 กันบ้างค่ะ รุ่น MR2 ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไส้ของเขาเนี่ยจะมีหลายสีมากๆเลยนะคะ เช่นอย่างอันนี้เนี่ยเบสเลือกเป็นสีใสมา ไส้ของเขาเนี่ยก็จะเขียนเลยนะคะว่าเป็น MR2 ค่ะ แล้วก็จะมีสีต่างๆให้เลือกสอดคล้องกับตัวแพ็กเกจของเจ้าเทปลบคำผิดด้วยนะคะ เบสเลือกเป็นสีใสมาแล้วกันเนาะจะได้ดูสวยงามเป็นแบบเคลียร์ๆค่ะ วิธีการเปลี่ยนไส้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้คว่ำเขาลงแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยก็ให้กดเขา แล้วก็วางเขาลงกับพื้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆเลื่อนเขาออกมาแบบนี้ ชืบด้วยความเบามือนะคะ ด้วยความระมัดระวัง จากนั้นก็ดึงเขาออกมาค่ะ แล้วก็นำเจ้าตัว refill ค่ะ ใส่ทับลงไปเลย จากนั้นนะคะเราก็เลื่อนเขานะคะ เข้าไปดังเดิมให้ดังเสียงแกลกเช่นเดียวกันค่ะ กรึกแบบนี้ เราก็สามารถใช้งานได้ของเขาได้ปกติเลยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ค่ะตั้งแต่ที่เบสได้ใช้งานเทปลบคำผิด Plus มาเนี่ย คือทั้ง 3 รุ่นนะคะ ทั้งรุ่น MR MR2 และก็รุ่น CR เนี่ย เขาจะมีจุดเด่นที่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีในส่วนของหัวลูกกลิ้งของเขาเนี่ย ที่เป็นหัวลูกกลิ้งเหล็กนะทำให้เวลาลบเนี่ยมันรู้สึก smooth มากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ขาดง่ายนะตัวเนื้อของ liquid นะคะ เขามีฝาครอบปิดที่ทำให้ป้องกันปกป้องตัวเนื้อ liquid เนี่ยไม่ให้หลุดลอกออกไปไหนค่ะ แล้วก็ตัวรูปทรงของปากกาเขาเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าเวลาจับเนี่ยจะมีความกระชับมือมากๆเลยนะคะ ก็คือโดยหลักโดยรวมแล้วเนี่ยรุ่น MR แล้วก็รุ่น MR2 เนี่ยก็คือจะคล้ายๆกัน ก็คือเขาจะเหมือนกับว่าเราจะจับคล้ายๆกับเป็นปากกา รู้สึกได้ว่ามันถนัดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าจะมีสิ่งที่รุ่น CR เนี่ยเขาต่างจากรุ่น MR แล้วก็ MR2 นะ คือรุ่น CR เนี่ยเขาจะมีขนาดเล็กที่แบบพกพาสะดวกมากๆนะคะ แล้วก็ราคาเขาก็จะถูกหน่อย แล้วก็เขามีแกนหมุนที่พัฒนาขึ้นใหม่นะคะทำให้เขาเนี่ยลบได้ลื่นขึ้นกว่ารุ่น MR แล้วก็ MR2 แต่ไม่ใช่ว่า 2 รุ่นนั้นเนี่ยคือลบไม่ดีนะ เบสมีความรู้สึกว่าเขาลบดีทั้ง 3 รุ่นเลยนะคะ แล้วก็ ตัว CR เนี่ยเขาก็จะมีเนื้อเทปที่เขาบางลงนะคะทำให้เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะเขียนทับลงไปได้ง่ายขึ้น แล้วก็ป้องกันเวลาที่เราเขียนปากกาลงไปปุ๊บเนี่ยปากกาเนี่ยจะไม่ขูดให้เนื้อเทปเนี่ยหลุดล่อนออกไปค่ะ เทปลบคำผิด plus มีให้เลือกหลายรุ่น ตอบโจทย์ความชอบหลากหลายสไตล์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลายลิขสิทธิ์อย่าง Sanrio Disney ซึ่งเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ หรือว่าลายลิขสิทธิ์อย่างมิสุทามะเช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงลายน่ารักน่ารักมากมาย ทั้งสัตว์ประเภทต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นลายยีราฟลายผึ้งน่ารักมากๆเลยค่ะ หรือว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยชอบความเรียบง่ายคลาสสิก ก็จะมีลายธรรมดาให้เลือกใช้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ เรามาในส่วนของราคาของเทปลบคำผิด plus กันบ้างนะคะ ถ้าหากว่าเป็นลายธรรมดารุ่น MR และ MR2 จะอยู่ที่แท่งละ 70 บาท ไส้ refill 1 แพ็คมี 2 ชิ้นของรุ่น MR และ MR2 จะอยู่ที่แพ็คละ 65 บาท 1 แพ็คมี 2 ชิ้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่นที่เป็น MR2 แล้วมีไส้ refill ใน 1 แพ็คเนี่ย จะอยู่ที่ 93 บาท ส่วนลายลิขสิทธิ์อย่าง Sanrio Disney และมิสุทามะ จะอยู่ที่ชิ้นละ 91 บาทด้วยกันค่ะ ส่วนรุ่น CR รุ่นเล็กพกพาสะดวก จะอยู่ที่ถ้าหากว่าเป็นแท่งเดี่ยวๆเนี่ย แท่งละประมาณ 52 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น 1 แพ็ค 3 ชิ้นเนี่ย จะอยู่ที่ราคาประมาณ 112 บาทต่อ 1 แพ็คค่ะ ซึ่งคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจ Liquid Tape ที่เบสได้รีวิวในคลิปนี้เนี่ย สามารถตามหาซื้อได้เลย ในร้านออนไลน์เนี่ย ก็จะมีร้านที่ Shopee ค่ะ มีร้าน SS Fortune Trade Asia Stationery Stationery to You แล้วก็จะมี Giraffe Stationery และ Jubucute นะคะ เดี๋ยวเบสจะขึ้นเอาไว้ให้ข้างๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีใน Instragram ด้วย Instragram เนี่ยก็จะมี Instragram Stationery to You Giraffe Stationery แล้วก็ร้าน Jubucute นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน Facebook เทปลบคำผิด PLUS Thailand เลยค่ะ แต่ถ้าว่าใครเนี่ยสะดวกนะคะ ไปตามห้างเนี่ยก็จะมีขายที่ร้าน B2S แล้วก็ร้านสมใจทุกสาขาอีกด้วยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เบสฝากเทปลบคำผิดของ Plus ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องเขียนที่หลายๆคนเนี่ยตัดสินใจเลือกซื้อค่ะ ก็เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย